เพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปด้วยความ เคารพอย่างสูงครับผม เกล้าพระมหาเกษตรปัญญาทีโป พร้อมด้วยคณะสงฆ์ แล้วก็พุทธศาสนิกชน ชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวอเมริกัน ในเขตของเมืองแฟร์ฟิลด์ แบคเวล แล้วก็ซูซุนซิตี้ ได้มีความ ตั้งใจที่อยากให้มีวัดเกิดขึ้นใน เขต area ตรงนั้น ก็จึงได้ ร่วมกัน ซื้อที่ ซึ่งเป็นบ้าน มีบริเวณ บ้านอยู่ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เอเคอร์ หรือว่ามี square feet ก็คือ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก square feet ครับผม มีห้องอยู่ประมาณสี่ห้อง ห้องน้ำสี่ห้อง แล้วก็มี garage แล้วก็มีห้อง บริเวณในแถบนั้นอีก สองสามห้อง ซึ่งบริเวณนั้น ที่ได้ซื้อไว้นี้ซื้อเป็น เงินสดครับผม เป็น cash แล้วก็จ่ายไป off เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ณปัจจุบันนี้ ก้าวกับผม ก็ได้ทำการ fix fixing อยู่ก็ได้ทุบห้องภายในหนึ่งห้องทำเป็นห้องพระพุทธเจ้าหรือว่าห้อง ศาลาธรรมนี่แหละครับ ก็บรรจุคนได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ คน และปัจจุบันนี้ก็กำลัง fix อยู่และก็ได้ ปูพื้น hardwood floor แล้วก็ได้ทำการ ทาสีภายใน เป็นที่เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วเหลือแต่ภายนอก สามารถที่จะทำการ กิจการของคณะสงฆ์ได้ภายในครับผม แล้วก็ ที่ตรงนั้น ก็เป็นสถานที่ที่ mix กับโซนของ commercial แต่ว่าเป็น resident อยู่ เพราะว่าด้านหน้านั้นมีโรงเรียน โรงเรียนเป็นโรงเรียน ของประถม แล้วก็มีสนามฟุตบอลหรือว่า field นั้น และในโซนนั้นก็มี church อยู่สอง church แล้วก็มีโรงพยาบาล North Bay อยู่ shopping mall อยู่ด้านหลัง คิดว่าในอนาคตก็สามารถที่จะ ซื้อเพิ่มแล้วก็ทำเป็นวัดได้ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าด้านข้างแค่สามหลังเท่านั้นครับผม วัดชัยมงคลนั้น ดั้งเดิม ได้ทำการก่อตั้งขึ้นที่เมือง ซันตาโรซานะครับ เลขที่สามห้าสามบัคโรด ก็ได้ไปซื้อที่ไว้ แต่ว่ามีเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งไม่คาดฝัน ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้ เป็นเรื่องของกฎหมายครับ ก็เลยได้ทำการย้ายจากตรงนั้น ไปเช่าอยู่เมื่อปีที่ผ่านมาครบจำนวนหนึ่งปีแล้วที่บ้านเลขที่สองห้าสองศูนย์ คาร์เนชั่นไดรฟ์แฟร์ฟิลด์ ก็ได้ทำการเช่าอยู่จ่ายเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย รวมอย่างอื่นด้วยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย เป็นเวลาหนึ่งปีครบปีบริบูรณ์เดือนนี้ครับผม แล้วก็เดือนนี้วันที่ยี่สิบเก้ากับผมพร้อมด้วยญาติโยมพระสงฆ์จำนวนสามรูป ซึ่งเป็นพระธรรมทูตทั้งสิ้นนะครับโดยมีเก้ากับผมพระมหาเกษตรปัญญาทีโพพระธรรมทูตรุ่นที่เก้าเป็นเจ้าอาวาส พระนิคมทิตาธรรมโม พระธรรมทูตรุ่นที่สิบสองเป็นเลขานุการ พระมหาพิญโยอาภิปัญโย พระธรรมทูตรุ่นที่สิบสองเป็นเหรัญญิก พร้อมกับญาติโยมชาวแฟร์ฟิลด์แบคเกอร์วิลแล้วก็ซูซูนซิตี้ ประมาณสองร้อยครอบครัวที่ support วัดอยู่ ก็จะทำการย้ายจากที่เช่าเข้าไปอยู่จริงๆนะสถานที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งสามถนนแฟร์ฟิลด์เอเวนูแล้วก็เมืองแฟร์ฟิลด์แคลิฟอร์เนียครับผม การปกครอง หรือว่าการ บริหารจัดการของวัดนั้น ก็จัดตั้ง จัดการบริหารแบบคณะกรรมการ โดยมีพระสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสและเป็นประธาน ก็มีคณะ กรรมการบริหาร ซึ่งเป็น ญาติโยมอีกจำนวนสิบสองท่านด้วยกันนะครับ ตามกำหนดวาระนั้นเราก็จะมีการ คัดเลือกเข้ามาจนครบวาระคือสองปี เมื่อหมด